โต๊ะโต๊ะที่สั่งทำครับ
โต๊ะที่สั่งทำมาครับ
อ่า
ก็บอกได้เลยว่าว้าวที่สุด
อ่า
ครับ
มันว้าวยังไงอ่ะ
เราจะเอาไว้ทำกับข้าว
อ๋อที่โต๊ะนี่ทำกับข้าว
ใช่ครับ เป็นโต๊ะทำกับข้าว แต่เราดีไซน์มาเสมือนกับว่า
อ่า มีเขียงไหม
นี่ครับ
มีมีดนางโต๊ะ
ไม่ตั้งอีโต้ต่างหากครับ <laughs> นี่และแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ
อ่าตอนนี้ก็จะเป็น
แต่เราจะยกขึ้นอย่างนี้ไม่น่าได้นะ
มันทำไมอ่ะ
อ่าเราจะต้องรื้อ แล้วก็จะอ้ว
อันนั้นอ้ว <laughs> หรือกับอ้ว
ลืมไป อ๋อ
นี่ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ อ๋อ
ชั้นสอง
ชั้นสองเลยครับทางประตูฝั่งโน้น อ่าทางโน้นครับพี่ทางโน้นครับครับ ชั้นสอง มัน มันต้องเปิดเลยไปไหมเฮียถึงจะเข้าได้
เสียดายมันมันจะติดได้มีสักหน่อย
อย่าบอกนะว่าหั่นครึ่งก่อนนะค่อยๆเอาขึ้นไป ต้องยางเลยไปวะพี่หรือยังไงครับ หรือไม่เป็นไร
เดี๋ยวบ่ ไหนวะ ฮะ
ต้องเดินเลยไปไหมครับเปิดประตูเลยไปไหม
เอาผมลงมานี่ ผมลง
โอ้โห
สุดยอด
ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับอันใหญ่เกิน
ผมก็ลืมมันลืมไปก่อน โอ้โหมันลังการ
อลังการเลยอย่างใหญ่
วางลงไปเลย
ครับวางได้เลยครับ เฮียเปิดหน้าต่างประตูบานนั้นดีไหม
ได้ครับ
ครับจะได้เย็นๆไฟฟ้า
แล้วเดี๋ยวผมจะเอากองไฟฟ้าออกไปข้างนอก อ๋อ เขาเรียกว่ากองไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ ไอ้ที่ไอ้มิเตอร์ด้วยหมุนๆน่ะ
อ๋อ
เที่ยวที่แล้วเขายกไปอ่ะหม้อที่บ้านน่ะ
เออ
เหลือแต่หัวปลา ถ้ารวมหัวปลาหม้อไฟ
เออ
ใหญ่ไหมโต๊ะเฮีย
โอ้สุดยอด
ได้อยู่เนาะเปิดหน้าตั้งเลยครับดีไหม
ทีนี้ ผมผมจะทุบทิ้งหมดเลยนะตัวนี้คือเราไม่ต้องการเราเราได้โต๊ะแล้ว
โอ้โห ทุบทิ้งเลย
ใช่ครับทิ้งเลย
โอ้โห ไม่ธรรมดา
อ่า
เปิดหน้าต่างรับลมหน่อย อ้าวเปิดยังไงอะทีนี้อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
เขาวงกตใช่ไหมเนี่ย
หืมหืม
โอ้โห ดีครับ
สุดยอดเลย
ได้ไหมเฮียขนาดนี้
ได้การเลยอ่ะ
ใหญ่เลยนะ
มันต้องประมาณนี้เลยครับ
อืม
อ่า
นี่ก็จะเป็นสมบัติของเฮียพีนะครับ
สมบัติพวกนี้เดี๋ยวผมจะ
ครับเดี๋ยวค่อยๆรื้อก็ได้เฮียให้เขาประกอบเสร็จก่อน ให้หรือให้เขายาวทางนี้ไหม ให้เขายาวทางนี้ไหม เขาจะได้ประกอบทางนี้เราจะเข้ามุมไหมหรือยังไง
เอ่อ
เฮียคิดว่ายังไง
ทีแรกผมคิดว่าจะเอามาตรงนี้ดีไหม
ถ้าตรงนี้ถ้างั้นเราก็หันหน้าให้มันตรง
อ่า
หันหน้าเขาไปไหนคนคนหันนะ
ให้มันอยู่อย่างนี้ซะตรงนี้เราก็จะเป็นที่โต๊ะนั่งซะเนาะ
ได้เหมือนกัน
เนาะ
ถ้างั้น
เวลานั่งคุยไปตรงนี้จะได้
เราหันเราหัน เอ่อเราหันตรงนี้เพราะว่าเวลาประกอบเราจะได้ยกเข้าไปเลย
ใช่ครับ
ยกได้ไหมเอามันไม่หนักตัวเนี่ย อ่ะเฮียมา อืม
หัวสุดยอด
อืม
นี่แล้วทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
นี่